โอ้ยตัวนี้ครับ
ไอตัวนี้มันดื้อ
ดื้อดูดิแดงตัวเบ้อเลย
โอ้ย
แดงเถือกเลย ปุ้ง มาดูดิ ดู แย่งกันแบบเมามันมากปลาตอดกินเหยื่อครับนี่ตัวขาวมาแล้วอุ้ยต้องดำ สวัสดีครับวันนี้ครับสวัสดีครับ ช่องคุณหมี Channel นะครับวันนี้จะพามาอัปเดตบ่อปลาของผมนะครับที่ยังไงดีอะทำไว้นานแล้วเนาะก็หลายเดือนแล้วดูว่าสภาพความเป็นอยู่เป็นไงบ้างแล้ววันนี้ถือโอกาสเลยมาปล่อยปลานะครับปล่อยปลาที่เราได้ซื้อมานี่สองยักษ์ใหญ่สองยักษ์ใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่มากดูครับสวยไหมหนักด้วย เราซื้อมานะครับนี่10 บาทไม่ใช่ เราก็ทิ้งไว้ประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบ่อปลาของเราเนี่ยทำไมมีคนถามนะครับว่าเราจะถ่ายน้ำยังไงนะครับทำถังกรองแบบนี้แต่ก่อนที่จะอธิบายครับเดี๋ยวผมจะปล่อยปลาก่อนก็แล้วกันว่าปลาเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยมันจะลงอ่างแล้ว ตอนนี้นะครับเราก็การปล่อยปลาเราสองตัวยักษ์นี้ลงไปนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาจะไม่ให้อาหารเลย2 วันนะครับ นี่เพื่อนมารอเต็มแล้วเพื่อนมารอแล้วเพื่อนมารอแล้ว ยังหาไม่เจอ เดี๋ยวเราต้องใช้ตัวช่วยในการปล่อยปลาเรานะครับ พร้อมที่จะออกเต็มที่แล้ว ตัวใหญ่มากนี่เจ้ายักษ์ใหญ่เรา ทำการปล่อยตัวแรกก่อนนี่ แดงเถือกเลย ปุ้งไป
ตัวเบลอ
เบลเลอร์เจอแดงยักษ์ นี่ตัวหนึ่ง
ทำไมไม่เทถุงออกมาล่ะ
เราจะเอาน้ำนี่ไง
อ๋อไม่เอาน้ำมัน
โอ้ยตัวนี้ครับ
ไอตัวนี้มันดื้อ
ดื้อดูดิแดงตัวเบ้อเลย
โอ้ย ไปแล้วยักษ์ใหญ่
ไป
นี่ ยักษ์ใหญ่ตัวใหม่ น้องพี่เบิ้มตัวแรกตัวใหญ่ตัวแรก พี่เบิ้ม ไปไหนแล้วยักษ์ใหญ่ ไปแอบเหรอนี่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 
ยักษ์ใหญ่ก็จะ
นี่ยักษ์ใหญ่
ตัวใหญ่มาก
แม่ไปหาน้องๆ ใหญ่มาก
ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
มาดูน้อง5 บาทดิ
<laughs> สวยด้วยนะ
นี่
สีแดงมากเลย
นี่ นี่น้อง พี่เบิ้มพี่เบิ้ม
พี่เบิ้มพี่เบิ้ม
นี่มีเพื่อนนะจ๊ะ
โอเค อันนี้
นี่ต้นไม้ของพ่ออ้วน
ต้นไม้มอนสเตล่า
มัน
สเตล่ายักษ์
ต้นไม้ของพ่ออ้วนเต็มเลย
ไม้อะไรไม่รู้กะโหลกกะลารวมไป
<laughs> สวยนะ
ครับแล้วก็บ่อปลาของเรานะครับ ก็จะมีวิธีการดูแลง่ายๆนะครับผมก็จะเติมน้ำนะครับผมจะเติมน้ำให้ดีก็เอาน้ำที่พักไอ้นี่ไว้ก่อนก็ดีนะพักเขาเรียกว่าอะไรนะ
พักไว้แหละ
ทิ้งน้ำพักไว้สักวันหนึ่ง
อืม
แล้วเราก็ค่อยเอาน้ำมาใส่เติมครับแล้วผมจะไม่ถ่ายน้ำบ่อยจะถ่ายตัวกรองนั้นมากกว่าครับพอเรากรองดำปุ๊บเราก็เปลี่ยนอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนทีเปลี่ยนทีหนึ่งหรือ2 อาทิตย์ก็เปลี่ยนก็ได้นะปลาเราก็จะมีความสุข happy นี่ดูครับเราตีมือมันก็จะขึ้นมา นี่ เล่นได้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะลองให้อาหารดู เดี๋ยวเรา จะมาลองให้อาหารปลากัน ครับเดี๋ยวเราก็จะมาให้อาหารปลากัน เราก็จะมีการให้อาหารปลาจิ๋วของเรา ครับ มันก็จะมากินที่มือด้วยนะเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยมืออยู่ไหนมืออยู่ไหน มันจะกินที่มือเราด้วย ครับเล่นได้ด้วยเห็นไหม เชื่องมากเลยนี่ยักษ์ใหญ่มากินแล้ว อุ้ยมันกัดนิ้ว เราเห็นว่าปลาเราก็จะสุขภาพดีนะครับเราก็จะเล่นกับมันได้นี่เห็นไหมนี่ยักษ์ขาว
พี่เบิ้ม
พี่เบิ้มพี่เบิ้ม นะครับ เราก็เรียกมาใหม่ตัวมาใหม่ก็ยังแบบยังไม่กล้าเท่าไหร่นะมีนะบางตัวที่เราซื้อมาตัวเล็กๆตัว5 บาทเลยอะซื้อมาจากตลาดนัดครับน้ำใสดีไหมเห็นไหมพอเราเริ่มน้ำเริ่มขุ่นนะครับเรา ก็ใช้วิธีการเติมน้ำเอาแล้วก็เปลี่ยนตรงตัวถังโอ้ดูตัวใหญ่ตัวใหญ่มานู่นโอ้ยังกับเรือดำน้ำเลยอะ สวยมากเลยอะเห็นไหม ดูดิ มันข้างไม่ได้อะ นี่ มายังรอกันอยู่ เราจะให้กินแบบจากมือเลยอาหารนะครับเราจะให้เป็นเม็ดใหญ่ก็ได้ดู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 มาแล้วมาแล้ว ดูดูดู มากินกันมากินกัน โอ้ยกินกันมันเลย กินเก่งนี่ตัวใหม่ก็ยังนี่กล้ากลัวๆนี่มาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่ตัวใหญ่มากดูดิ
อืม
สวยนะ เรือดำน้ำยักษ์ นี่ตัวใหม่ตัวใหม่เดี๋ยวเราให้ดูปลาทองอ้วนเรา ทองอ้วนตัวดำนี่ดู
อืมน้องดำน้องดำ
น้องดำน้องดำ ก็การดูแลง่ายๆครับก็ล้างกองบ่อยๆเติมน้ำให้หน่อยแล้วก็ดีให้ทำอิงให้ธรรมชาติครับผมก็จะมีตัวเป่าอากาศมาครับตัวนี้ก็ตัวกรองมามันก็เพิ่มออกซิเจนให้ปลาเยอะเวลาไฟดงไฟดับบ้างอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ดูครับมาแล้วมาแล้ว มันก็จะแย่งกันกินอย่างนี้เราเล่นนะครับทุกวันเขาก็จะคุ้นชินกับเรานะครับไม่กลัว โอ้ยกินนิ้ว ดูนิ้วโอ้ตัวจะปลาคาร์ฟจะจับยากหน่อยชอบดิ้นนี่นี่นี่ไง นี่ แล้วเราก็ตีน้ำเรียกมาเลย นี่ตัวใหม่ตัวใหม่เห็นไหมนี่เฮอตัวใหม่อยู่ขาวจั๊วเลยอ่ะ แล้วการเลือกปลาคาร์ฟก็เราก็แล้วแต่เราชอบนะ เลือกเป็นลายเป็นสีให้มันเข้มก็ได้นี่เราเลี้ยงแบบฝึกเลี้ยงครับรู้จักธรรมชาติของเขาให้มากที่สุดเงี้ยดูดิครับ เราก็จะเลี้ยงเขาได้สบายปลาทองอยู่ด้วยกันได้ด้วยนะเนี่ยปลาทองเนี่ยดูดิหางยาวส่วนมากก็ตัวแรกมีสีทำไปทำมากลายเป็นสีแดงหมดเลย นี่ดู มาพ่อลูก นี่นะเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยข้างบนมีอะไรเกิดขึ้นมันมีปลาตอดกินเหยื่อครับนี่ตัวขาวมาแล้ว ก็ที่เลี้ยงมาหลายเดือนนะครับก็สภาพน้ำก็โอเคก็ไม่ได้เป็นอะไรเนาะก็ปกติก็จะมีตอนฝนตกอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้เอาอะไรคุมนะก็เลี้ยงแบบปกติของมันโดนแดดบ้างโดนอะไรบ้างแล้วก็ที่สำคัญคือน้ำจะไม่ให้เป็นตะไคร่เขียวมากเกินไปเราต้องใส่หลอด UV ด้วยมันดูดิ ดู แย่งกันแบบเมามันมากปลาทองตัวเล็กๆนี่เบียดขึ้นอย่างเก่งนะครับ เราจะให้อาหารเม็ดใหญ่ก็ได้นะครับแต่ผมจะให้เม็ดเล็กเพราะว่าจะได้กินบ่อยๆหน่อยเราก็ได้ดูได้เล่นบ่อยๆจริงๆแล้วนี่อาจจะต้องให้อาหารไซส์ขนาดกลางเนาะนี่ตัวนี้ก็ยังเขินอยู่ตัวใหม่เราก็จะไม่กลัวเรานู่นมาแล้วมาแล้วเห็นไหมสวยมากเลยเห็นไหมน่าจะเป็นเจ้าพ่อตัวใหม่ในบ่อนี้ น้ำใสสะอาดไหม ก็มีประมาณนี้ครับคลิปนี้เนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับในการเลี้ยงปลาคาร์ฟบ่อเล็กๆของผมเนี่ยเอาไว้ดูเพื่อคลายเครียดนะครับแล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุณหมี Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปนะครับมีปัญหาการเลี้ยงปลาหรือยังไงนะครับก็สอบถามมาได้นะผมไม่ใช่คนเลี้ยงปลามืออาชีพนะครับเลี้ยงไว้ดูเล่นตัวเองและตอนนี้ในช่วงเวลานี้ที่เลี้ยงเนี่ยก็ปกติไม่เป็นอะไรนะครับก็ผ่านมาเป็นปีแล้วเนาะที่เราเลี้ยงก็ถือว่าโอเควันข้างหน้าเราทำบ่อใหญ่ครับเราก็สามารถเลี้ยงดูเขาได้อย่างสบายๆโอเคครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม ขึ้นมาอีกแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว
อืม
ดูดิ โอ้ตัวใหญ่อ้วนมาก
ชอบไหมน่ะ
ฮะ ชอบ
อืม
โอ้ยตัวนี้ก็
ไอตัวนี้มันดื้อ
ดื้อดูดิแดงตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้ย
แดงเถือกเลย
อืม
ปุ้งปลา มันดูดิ ดู แย่งกันแบบเมามันมากปลาตอดกินเหยื่อครับนี่ตัวขาวมาแล้ววิ่งน้องดำ